พี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่เคารพรักทุกท่านนะครับ พี่น้องพรรคประชาธิปัตย์พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมมีโอกาสคุยกับกลุ่มสสประมาณสักห้านาที นะครับแล้วก็เลยนัดว่าวันนี้ตอนบ่ายเนี่ยผมจะขอคุยกับทุกคนในเรื่องของรายละเอียด ทั้งหมดนะครับว่า มันเป็นไปยังไงเป็นยังไงมายังไงนะครับวันนี้เนี่ย ถึงจะต้องมาลงที่ผม นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเรียนทุกท่านเลยครับว่าผมเข้าใจความรู้สึกความห่วงใยของสมาชิกพรรคทุกคนนะ ผมต้องตัดสินใจอยู่แล้วนะครับไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งต้องตัดสินใจอยู่แล้ว และ พรุ่งนี้เนี่ยก็ต้องต้องชัดเจนว่าผมจะเดินหน้าต่อหรือไม่เดิน แต่ว่าผมต้องรู้ข้อเท็จจริงที่เป็นความรู้สึกของสสในพรรคให้หมดก่อน ว่าวันนี้เนี่ย ท่านมีเหตุผลอะไร ผมอยู่ประชาธิปัตย์มากับทุกคนสี่ปีเนี่ย ผมไม่เคยใช้อำนาจ นะครับ ก็ถ้าใครคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้อำนาจสั่งได้ผมก็ไม่ใช่ครับ ผมเป็นคนที่ยึดหลักการในประชาธิปัตย์มากที่สุดคนหนึ่ง ผมเป็นคนที่มีประชาธิปไตยในประชาธิปัตย์มากที่สุดคนหนึ่ง ทุกครั้งผมจะถามสส ถามทุกๆคนว่าเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไร ไม่เคย บอกว่าต้องเอาอย่างนี้สั่งให้ไปทำนู้นสั่งไม่ใช่ผมครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ยังเป็นผมเหมือนที่ผมได้สัมภาษณ์เมื่อเช้าอ่ะ ต้องมีเหตุผลเพียงพอ ในการที่ผมจะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับและที่สำคัญที่สุด ผมต้องมีคำตอบให้กับตัวผมเองได้ ท่านไม่ต้องห่วงครับผมพูดอะไรไปผมรู้ว่าผมพูดอะไร แต่ว่าอีกมุมหนึ่งทุกคนก็ต้องรู้ว่า เพราะอะไรถึงมีความจำเป็นต้องออกมาพูดตรงนั้น นะฮะก็เรียนยืนยันนะครับว่า เดี๋ยวผมจะไปคุยกับทางสส อีกครั้งหนึ่ง ว่าเพราะอะไรอึดอัดตรงไหนอะไรมันจะเกิดขึ้นมันเป็นยังไงสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ ผมเข้าใจและขอบคุณมากเพราะว่าทุกคนรู้ว่า ผมรักประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์คือส่วนหนึ่งของตัวผมของสายเลือดผม ทุกคนถึงได้มีความรู้สึกว่า ผมควรจะกลับเข้ามา แต่ผมเรียนทุกท่านเลยนะครับว่า ผมก็เป็นคนนะครับ การตัดสินใจของผมไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะมีแต่เสมอตัวขาดทุนครับ นะ แต่ผมมีสำนึก เรียนทุกท่านเลยนะครับ สิ่งที่ผมเรียกหา กับประชาธิปัตย์ที่ผ่านมาก็คือสำนึกครับ วันนี้เนี่ย สิ่งที่ผมพูดไปผมมันเป็นศพไปแล้วเหลือแต่วิญญาณแต่วิญญาณผมก็ยังมีคุณค่า ถึงผมจะมีวิญญาณผมก็ยังมีสำนึกครับ ผมจะไปคุยเหตุคุยผลบวกลบคูณหาร นะครับ ถ้ามันจะทำให้ประชาธิปัตย์เดินได้นั่นแหละครับผมจะพิจารณา แต่ถ้า มีเหตุการณ์เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่ประชาธิปัตย์จะต้องแตกเลือดจะต้องไหลไม่หยุดอีก ผมก็จะต้องพิจารณา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พรุ่งนี้ ยังไงก็แล้วแต่พรุ่งนี้มีคำตอบแน่นอนครับขอบคุณมากนะครับ